สำหรับท่านไหนที่จะเดินทางกลับบ้านนะคะภูมิลำเนาต่างจังหวัด หรือว่าอาจจะเดินทางข้ามจังหวัดเพื่อไปท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลหยุดยาวแบบนี้นะคะหยุดห้าวันก็อย่าลืมนะคะฝากบ้านไว้กับตำรวจค่ะในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่รัฐบาลเองก็ห่วงใยประชาชนพร้อมดูแลความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินสิ่งของมีค่าในช่วงเทศกาลสำคัญแบบนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เลยออกมาตรการเข้มป้องกันปราบปรามอาชญากรรมอาชญากรรมค่ะดูแลชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลคริสต์มาสตั้งแต่คริสต์มาสแล้วยิงยาวไปจนถึงปีใหม่ค่ะดำเนินโครงการผ่านโครงการฝากบ้านกับตำรวจยุคใหม่ใส่ใจดูแลซึ่งเป็นโครงการร่วมใจดูแลความปลอดภัยบ้านประชาชนในช่วงเทศกาลสำคัญสำหรับประชาชนสามารถฝากบ้านไว้ได้นะคะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่สองมกราคมนี้ค่ะผ่านทางสองช่องทางดังต่อไปนี้นะคะใครสะดวกแบบไหนไปแบบนั้นเลยค่ะแจ้งผ่านออนไลน์ได้เลยนะคะแอปพลิเคชันฝากบ้าน สี่จุดศูนย์ โอ บี เอส หรืออาจจะไปแจ้งที่สถานีตำรวจใกล้บ้านก็ได้ค่ะก่อนออกเดินทางแนะนำนะคะว่าสำรวจทรัพย์สินที่มีค่าของท่านที่อยู่ในบ้านก่อนแล้วก็จัดเก็บให้อยู่ในความปลอดภัยสำรวจไฟฟืนนะคะไฟฟ้าน้ำประปาปิดหรือยังธูปเทียนแก๊สนะคะปิดให้เรียบร้อยประตูหน้าต่างปิดให้เรียบร้อยค่ะถ้าหากว่าบ้านไหนเนี่ยมีกล้องวงจรปิดไปสำรวจดูก่อนว่ากล้องวงจรปิดนั้นอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้หรือเปล่านะคะถ้าไม่ได้ก็ซ่อมให้เรียบร้อยติดตามการอัปเดตข้อมูลรายงานฝากบ้านจากตำรวจเสมอ กรณีที่กลับบ้านล่าช้าเกินเวลาที่ฝากบ้านไว้กับตำรวจเนี่ยให้แจ้งให้ตำรวจตำรวจทราบก่อนนะคะเมื่อเดินทางกลับมาแล้วก็รีบแจ้งให้ตำรวจเนี่ยไปตรวจสอบทรัพย์สินช่วงวันหยุดยาวแบบนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนนั้นเดินทางไปท่องเที่ยวหรือว่ากลับบ้านด้วยความปลอดภัยค่ะถ้าหากว่าเกิดเหตุด่วนขอความช่วยเหลือได้ที่หนึ่งเก้าหนึ่งหรือหนึ่งห้าเก้าเก้าตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ